ครับ ตอนนี้ Big Road อยู่ที่ศูนย์ MG สัตหีบนะครับ Big Road จะลองมาใช้ตู้แดงดูนะครับ ว่าจะใช้ยากง่ายขนาดไหน ก็เป็นครั้งแรกของทาง Big Road นะครับ ไม่เคยใช้ตู้แดง MG เลย เดี๋ยวลองมาทดลองดูกันนะครับ อันดับแรกเปิดฝาก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มากดเริ่มต้น เพื่อใช้งานนะครับ ปึ๊บ ในนี้จะแจ้งว่าสถานะพร้อมใช้งานนะครับ มีไฟสีเขียวบอกอยู่ เราก็จะมาปลดที่นี่จะแตกต่างกับตู้อื่นนิดนึงนะครับ เราต้องมาปลดล็อกก่อนนะ ปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมาเสียบที่ ชาร์จนะครับ แล้วก็ทำการล็อกรถนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไป เปิดแอปนะครับ เปิดแอป MG นะครับ ที่ Big Road โหลดไปแล้วนะครับ แอป MG นี้เราต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ ขั้นต่ำคือ 200 บาทนะครับ ต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรงสแกนนี่นะครับ สแกนที่ตู้นะครับ ไปสแกนที่ตู้นะครับ พอสแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเริ่มใช้งานนะครับ ในนี้จะบอกว่าใช้งานได้แล้วกดเริ่มนะครับ หลังจากนั้นแล้วในนี้จะบอกว่าสำเร็จนะครับ สถานะในตู้ก็กำลังดำเนินการนะครับ จะมีบอกไว้นะครับ ตอนนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็จ่ายไฟไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ และเราก็มาดูตรง สถานะนะครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นอยู่นะครับสีเขียวกระพริบก็แสดงว่า กำลังชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยว ครับในระหว่างที่เรารอนะครับเราก็สามารถเข้าไปนั่งทานกาแฟข้างในศูนย์ MG ได้นะครับหรือว่าจะมีห้องพักผ่อนสำหรับลูกค้านะครับในการรอเดี๋ยวเชิญตาม Big Road มาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ปีนี้มาจากเพชรบุรีเนาะ
ค่ะ
มาเยี่ยม MG ที่สัตหีบนิดนึงพอดีแบตหมดพอดีก็เลยมาชาร์จอยู่เนาะ
ยินดีเลยค่ะยินดีเลยจ้ะ
ครับ ไม่ทราบว่าที่นี่มีห้องรับรองสำหรับลูกค้ามาพักผ่อนไหม
ค่ะ มีมีค่ะ
ช่วยแนะนำนิดนึงจ้ะ
ได้เลย ก็จะเป็นห้องรับรองของเรานะคะที่ก็จะเดินตรงมาก็จากด้านหน้านะคะสามารถที่จะ
จ้ะ
walk in เข้ามาเลยค่ะได้เลยใช่
เอาที่เข้ามาเลย
ค่ะถ้าลูกค้ามาชาร์จตู้ชาร์จโฮมชาร์จเนาะลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการในวันปกติได้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเปิดตลอด
ชาร์จตู้ชาร์จ อ๋อ
24 ชั่วโมงแหละค่ะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะไม่มีเจ้าหน้าที่แต่ลูกค้าก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย
สามารถ อ๋ออันนี้ทั่วประเทศเลยไหมครับหรือว่าเฉพาะศูนย์ที่นี่ที่เดียว
ได้เลย ทั่วประเทศของ MG เลยค่ะขออนุญาตนะคะ
อ๋อที่ จ้ะ
ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้ ช่วยแนะนำนิดนึงมีอะไรน่า
ได้ ก็หลักๆเราก็จะมี
กาแฟ
เป็นกาแฟเป็นน้ำเป็นขนมไว้นั่งทานเล่นแล้วก็จะมีเดินตรงมานี้ได้เลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็จะมีที่นั่งพักเนาะแล้วโซนนี้ก็จะเอาให้ลูกค้านั่งรอแล้วก็มีชาร์จโทรศัพท์ได้แล้วก็ได้ดู
อืม ชาร์จแบตอ๋อครับ ได้ดูรถด้วย
การทำงานของช่างใช่ค่ะแล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็จะมีโซน
จ้ะ
ให้ลูกค้านั่งดูทีวีได้แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเพิ่มเป็นเบาะนวดมาให้ใช่เลยค่ะ
อืม เบาะนวดให้ด้วยอ๋อครับอ๋อน่าสนใจมากเนาะ
อันนี้ นะ ก็จะ ที่นี่ก็จะตกแต่งแบบสไตล์ loft แบบอังกฤษนะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบ
ครับ ครับ
loft หน่อยใช่ค่ะ
อื มครับ
แล้วก็ลูกค้าก็สามารถที่จะถ้าด้านหน้าที่เดินเข้ามา
อ่าอ่า
สามารถที่จะเยี่ยมชมรถได้ใน product ใหม่ๆนะคะก็จะมีเซลล์
อื มครับ
บริการฝั่งด้านหน้าแล้วก็จะมีห้องน้ำมีอะไรให้หมดเลยค่ะ
บริการด้านหน้าใช่ไหมฮะ อ๋อครับครับ
ทานน้ำทานกาแฟได้
อืมครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นถ้าลูกค้ามาใช้บริการของตู้ชาร์จ
ก็
MG ก็จะ
จะสามารถเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยอ๋อเข้ามาได้เลยจ้ะ
ประมาณนี้ใช่เข้ามาได้เลยค่ะ walk in เข้ามาได้เลย ก็จะนั่งดูรถหรือว่าจะโซนไหนก็ได้
อืมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำ
ค่ะ
MG ที่นี่นิดนึงนะครับเผื่อลูกค้าสนใจ
ค่ะ <laughs> ก็ที่นี่ก็จะเป็น
เข้ามาใช้บริการ
MG นาจอมเทียนนะคะพัทยานะคะเส้นทางที่ไปสัตหีบค่ะตอนนี้ก็
จ้ะ อ่า
ถ้าท่านใดที่ผ่านมาก็จะมีตู้ชาร์จให้นะคะ
ตู้ชาร์จให้อ๋อ
ก็เข้ามาใช้บริการก็เรียนเชิญค่ะอยู่โซนพัทยาใช่ค่ะ
เข้าได้เลยอ๋อถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับและเพื่อนๆ Big Road สนใจนะครับเข้ามา
อ่
ถ้าไม่ชาร์จก็เข้ามาหาน้องเขาก่อนก็ได้น่ารักนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์ของประจำที่ศูนย์นี้เลยชื่อน้องอะไรฮะ
อ๋อได้ยินดีเลย ชื่อมิ้นค่ะเป็นที่ปรึกษาการขายค่ะที่ถ้าอย่างเรื่องนั้นก็จะมีที่ปรึกษาการขายหลายๆท่านเข้ามาดูแล
ชื่อมิ้นน้องเขาอาจ ที่ปรึกษาการขาย อืม
ก็ยินดีให้บริการสอบถามทั้งข้อมูลตัวรถ product หรือว่าการใช้งานของตู้ชาร์จหรืออะไรเข้ามาพูดคุยได้ยินดีค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ยินดีเนาะหรือถ้าสนใจจะเจาะออกรถ MG นะครับมาทดลองหาน้องมิ้นก็ก่อนได้มีหมายเลขติดต่อไหม
มีค่ะเบอร์ 0969635641 นะคะ
เบอร์โทรอะไรนิดนึง จ้ะอย่าลืมนะครับถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาหาน้องมิ้นเขาได้นะครับมาทดลองเทสได้แล้วมาแวะพักผ่อนเครื่องนวดแล้วก็ทานกาแฟช่วงที่เรารอชาร์จนะครับ
ได้ ได้ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะชอบแล้วก็ใช้บริการเข้ามาใช้บริการ
สำหรับ ครับ
MG กันเยอะๆนะคะ
ครับเป็นครอบครัวของ MG เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ Big Road ก็ขอขอบคุณเพื่อนท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม Big Road มาโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Big Road ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับตอนนี้ Big Road ก็พอแล้วนะครับเพราะว่า ยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่ในรถอยู่นะครับก็ ชาร์จแค่นี้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องมากดหยุดชาร์จ จะมีกดเครื่องหมายหยุดอยู่นะครับ กดหยุดชาร์จ นะครับ ครับ พอเราต้องการจะหยุดชาร์จนะครับเราก็กด หยุดชาร์จหรือไม่งั้นเราก็ไปกดที่ตู้ได้เลยนะครับแล้วก็กดปลดล็อกนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ดึงหัวชาร์จออกมานะครับ เครื่องก็ จะทำการหยุดนะครับ เสียบก็กลับไปใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมปิดฝานี้ด้วย ครับนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับของการชาร์จตู้แดงนะครับก็ Big Road ก็เพิ่งชาร์จครั้งแรกนะครับก็เลยอาจจะ มาสะดุดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกะจะไปหัดชาร์จบ่อยๆของตู้แดงนะครับ <laughs>